ก๋วยจั๊บน้ำใสสำเร็จรูป นำม้ามที่ต้มเตรียมไว้ครึ่งชั่วโมง มาลวกให้ร้อนอีกครั้งหนึ่ง นำหัวใจมาลวกประมาณหนึ่งนาที แยกอีกหม้อหนึ่งมาต้มน้ำแกง และใส่พริกไทยของเขาลงไป ตามด้วยผงปรุงรสซองใหญ่ของเขาเช่นกัน ระหว่างรอให้น้ำเดือดก็มาปรุงรสหมูสับที่เตรียมไว้ ใส่ซีอิ๊วขาวและพริกไทยลงไป พอน้ำเดือดได้ที่ก็ขย้ำหมูสับให้เป็นก้อนแล้วใส่ลงไป พอน้ำเดือดได้ที่ก็ขย้ำหมูสับให้เป็นก้อนแล้วใส่ลงไป จนหมูสับลอยขึ้นมาก็ตักขึ้น นำเส้นในซองมาต้มสามนาที ตักเส้นขึ้นพักไว้ ตักเครื่องในที่เตรียมไว้กับหมูสับลงไป ต้มน้ำซุปให้ร้อนจัดๆแล้วเทลงไป ทานให้อร่อยครับ